นิยายชุด เสียงผีจากภูเขา ตอน ดวงตาปริศนาของหญิงสาวผู้มากับน้ำ ประพันธ์โดย ต่อภู อีกเรื่องราวที่ผมได้ประสบพบเจอมากับตัวเอง ขอเล่าสถานการณ์ที่เจอก่อนนะครับ ตอนนั้นผมน่าจะอยู่ประมาณม สอง วันนั้นเป็นวันหยุด แต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ เรื่องมันมีอยู่ว่า แม่ผมใช้ให้ไปช่วยขนฟืน คือฟืนหน้า แม่ได้ตัดเป็นท่อนเล็กๆไว้แล้ว แต่ต้องการให้ผมไปช่วยนำฟืนใส่ในกระสอบ แล้วแบกกลับบ้าน ส่วนเรื่องสถานที่ที่ต้องไปขนฟืน ก็เป็นบ้านร้างครับ ตอนนี้พอมาลองนึกดูดีๆแล้ว ก็เป็นสถานที่ไม่ควรเข้าไปเอาอะไรเลยนะ แต่ก็อย่างว่าแหละ โดนแม่พาเข้าไป คืองี้ครับ พื้นที่ตรงนั้น มันได้มีเจ้าของใหม่แล้ว เจ้าของใหม่ เขาก็ได้ทุบบ้านหลังนั้นทิ้ง และได้ตัดต้นไม้รอบๆบริเวณพื้นที่ตรงนั้นออก แล้วแม่เราก็เห็นว่ามีการตัดต้นไม้ จึงขออนุญาตเจ้าของคนใหม่ เข้าไปเก็บฟืนบริเวณนั้น เราเข้าไปเริ่มเก็บฟืนตั้งแต่ประมาณ ช่วงบ่ายสามจนกระทั่งถึงห้าโมงเย็น ซึ่งก็ไม่มีความผิดปกติอะไร จนกระทั่งเริ่มดึก ความน่ากลัวก็ได้เริ่มขึ้น ผมเป็นคนนอนดึกและอาบน้ำดึกอยู่แล้ว วันนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืน ผมไปอาบน้ำตามปกติ แต่สิ่งที่สังเกต เห็นก็คือบริเวณอิฐบล็อก ที่เป็นช่องลมในห้องน้ำ เหมือนมีคนกำลังมองเข้ามา ลักษณะเป็นผู้หญิง เส้นผมค่อนข้างเปียก ใบหน้าสีเขียว ดวงตาโต เท่าที่จำได้ ผมได้มองเข้าไปในตา เห็นเป็นเส้นเลือดเลยครับ ตอนนั้นคิดคือต้องเป็นคนแน่ๆ อาจจะเป็นพวกถ้ำมอง หรือไม่ก็ขโมยอะไรประมาณนี้ คิดแบบนั้นจริงๆ ผมก็มองลอดช่องลมออกไป ฝั่งโน้นก็มองเข้ามา ตาสบตาใกล้มาก มีแค่อิฐบล็อกกันอยู่เท่านั้น คือไม่ได้คิดว่าเป็นผีไง คิดว่ายังไงก็คนแน่ๆ จากนั้นผมก็ได้พูดไปว่า มึงส่องดีนักใช่ไหม และผมก็ได้เป่าลมใส่ตาของมัน แต่ทว่าไม่ได้มีอาการกระทบกระเทือน หรือแสบตาอะไรเลยครับ ตายังคงต้องมองอยู่เหมือนเดิม เมื่อวิธีแรกไม่ได้ผล งั้นต้องวิธีที่สอง ผมคิดในใจ ทันใดนั้นผมก็ได้ตักน้ำใส่ขัน แล้วมาสาดไปที่ช่องลม แต่ทว่าผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมครับ ตายังคงต้องมองอยู่เหมือนเดิม ทนได้ขนาดนี้ ไม่น่าจะใช่คนละมั้ง เปิดประตูหลังบ้านออกไปส่องดูดีกว่า ผมคิดในใจ พอได้ออกไปข้างนอก ว่างเปล่าครับไม่มีใครเลย มีเพียงบรรยากาศเย็นๆ กับพื้นที่หลังบ้านที่ดูมืดมาก หรือหนีไปแล้ววะ ผมคิดในใจ ก็ยังคิดว่าเป็นโจรอยู่ดี คืนนั้นหลังจากที่อาบน้ำเสร็จ ก็แต่งตัว แล้วก็นอนได้ตามปกตินะครับ ไม่เจอเรื่องราวแปลกประหลาดอะไร คืนถัดมา ผมยังคงอาบน้ำเวลาเดิมครับ แต่คืนนี้ก็ไม่ได้เจออะไร ไม่มีอะไรมองส่องเข้ามา จนลืมเรื่องนี้ไปแล้ว ก็อาบน้ำตามปกติไม่มีอะไร พอมานอนแล้วหลับเท่านั้นแหละ คืนนั้นก็ฝันแปลกๆ ฝันว่าเป็นภาพตัวเองอยู่ในห้องน้ำ แล้วก็มีน้ำไหล ออกมาจากก๊อกน้ำลงที่อ่าง แต่สิ่งที่ไหลออกมาจากก๊อกเป็นสีดำ สักพักก็ปรากฏ เป็นร่างผู้หญิง ขึ้นมาจากในอ่างน้ำ ผมปิดหน้า ในฝันคือรู้ทันทีนั่น ผีแน่ๆ แต่ทำไมเจอของจริงต้องคิดว่าเป็นโจรนั้นสิ ในความฝันกลัวไหม ตอบเลยว่า กลัวครับ แต่สิ่งที่เราพูดในฝันก็คือ มึงจะวุ่นวายอะไรกับกูนักหนา มึงออกไปเลยนะ ถ้ามึงไม่ออก กูจะแช่งมึง ไม่ให้มึงได้ผุดได้เกิดเลย หลังจากพูดจบ เออมันหายไปจริงด้วย แล้วเราก็สะดุ้งตื่นครับ วิธีได้ผลแฮะ ตอนเช้า ผมได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ให้แม่ฟังครับ แม่บอกว่า ก็ไม่แปลกหรอก เพราะที่ที่เราไปเก็บฟืนก็คือสถานที่ของเขา อ้าวจำพี่ที่จมน้ำเสียชีวิตได้ไหม ตั้งแต่ตอนที่เรายังเด็กอะ ตอนโตเขาไม่เคยเห็นหน้าเรา เขาคงสงสัยมั้งว่า ผู้ชายคนที่เป็นใครทำไมถึงเข้าไปในพื้นที่ของเขา นิสัยผู้หญิงก็แบบนี้แหละ เห็นผู้ชายหนุ่มๆ ก็อยากรู้ว่าเป็นใคร ก็เลยอาจจะตามมาดูก็ได้ ใช่หรอแม่ ก่อนหน้านี้พวกที่มาทำงานรับเหมาก่อสร้าง ที่ขับรถผ่านหน้าบ้านของเขา เขายังพูดกันอยู่เลยว่า ลูกสาวบ้านนี้ทำไมสวยจัง ทั้งที่ลูกสาวบ้านนี้เสียชีวิตไปตั้งนานแล้ว เป็นเรื่องปกติ และเขาเห็นผู้ชายเขาก็ออกมาให้เห็นประจำอ๋อสรุปก็คือ ก็แค่อยากรู้ ว่าเราเป็นใคร แต่ตามมาส่องถึงในห้องน้ำเลยเนี่ยนะ แต่ก็ต้องขอโทษอีกรอบครับ ที่เคยด่าในความฝันไป คนเห็นผีมันก็ต้องกลัวไว้ก่อน ไม่ได้นึกหรอกว่าเป็นญาติ หรือเป็นผู้หญิง หรือเป็นอะไร หรือว่าจะมาดีหรือมาร้าย ที่สำคัญนะ พี่เขานามสกุลเดียวกับเราด้วย ญาติทางพ่อ ต้องขอโทษด้วยครับที่ด่าไป เรื่องนี้ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว ขอให้พี่ไปสู่สุคตินะครับ ฝากทุกท่าน กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามในตอนต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับเรา ในรายการ เรื่องลึกลับนิยายสตูดิโอ เพื่อให้เราได้มีกำลังใจ ที่จะจัดหาเรื่องแบบนี้มานำเสนอ ให้กับผู้ฟังกันอีกต่อไป ขอบคุณครับ